เมนูที่แบบว่าขึ้นชื่อโด่งดังมากๆในช่วงเวลานี้เลยนะครับข้าวหน้ามันกุ้งแกะแล้วราดมันกุ้งมาแบบฉ่ำๆโอ้โห โคตรน่ากินแบบเนี้ย โอ้ยจานนึงแบบเนี้ยโคตรน่ากินอะเนอะแล้วก็ราดมันกุ้งไปอีกนะแบบโอ้โหฉ่ำๆแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย มันมันฉ่ำๆครับคุณผู้ชมครับราดไปอย่างนี้นะอือหือ ซีฟู้ดโคตรดี โอ้โหแท้ คุณผู้ชมดูดิคำนี้ โอ้แม่เจ้า หมดคำจะพูดเพราะว่าอิ่ม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับโอ้โห ในวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปย่านบรรทัดทองไปร้านใหม่ของเฮียนบครับชื่อว่าร้าน Lobster City ครับผมโอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปฉลองเปิดร้านใหม่ของเฮียนบกันแล้วตอนนี้เขามีเมนูเด็ดเมนูที่แบบว่าขึ้นชื่อโด่งดังมากๆในช่วงเวลานี้เลยนะครับย่านบรรทัดทองอ่ะคือทุกคนที่มาแถวนี้ต้องรู้จักเมนูนี้เพราะว่าตอนนี้ดังมากๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆครับเป็นเมนูนี้ครับคุณผู้ชมข้าวหน้ามันกุ้งแกะแล้วราดมันกุ้งมาแบบฉ่ำๆใหญ่ๆด้วยดูดูรูปโอ้โห โคตรน่ากินแบบเนี้ยเนี่ยนี่ตามรีวิวมาเลยเนี่ยน่ากินจริงคุณผู้ชมเพื่อเป็นการรอช้าครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารนะครับคุณผู้ชมเดินทางกัน let's go โอ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราถึงหน้าร้านแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามครับผมที่ร้านคนโคตรเยอะคุณผู้ชมข้างในน่ะคนหมดเลยนะครับปาปาข้ามถนนก่อน นี่เห็นไหม Lobster City บรรทัดทองอ่าฮะ เฮียสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยเฮียคิดถึงมากเลยครับโอ้ยโอ้ยร้านเฮียคนเยอะมากเลยอะ
โอ้ ยอย่าเยียตัวเปียกเยียตัวเปียก คนเยอะ
มีที่นั่งให้ผมไหมเนี่ยเฮีย
รอต้องรอนิดนึงน้องแนทมีเวลานะครับเดี๋ยวรอลูกค้าตอนเที่ยงก่อน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ
ได้เลยได้เลย
วันนี้ก็เนี่ยครับผมมาฉลองเปิดร้านใหม่ให้เฮียครับเนี่ย
โอ้ โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ดีใจเรามาร้านเฮียนบครั้งนี้ครั้งที่สี่นะคุณผู้ชมแล้วเมนูนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ดเด็ดไม่เด็ดคุณผู้ชมดูดิคนแบบโอ้เป็นร้อยเฮีย
อ่า ก็เด็ด กำลังเป็นกำลังเป็นไวรัลนะตอนนี้
เป็นไวรัลเลยใช่ไหมเฮียโอ้วันนี้สักกี่จานครับเฮีย
ใช่ครับ โอ้โหน้องแนทกี่จาน
ไม่อั้นเลยได้ไม่อั้นเลยได้ไม่อั้นนะ
ไม่อั้นไม่อั้น ไม่อั้นเดี๋ยวจะขึ้นป้ายไว้อันดับสูงสุด
ไม่อั้น อ่าได้เลยครับเฮียก็เดี๋ยวเรารอคิวว่างแล้วเดี๋ยวรอจัดเมนูอาหารกันครับหน้าตาอาหารจะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูนะครับคุณผู้ชมไป
อยู่ดีครับ
คุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็ได้ครบแล้วครับผมโอ้โห ต้องบอกจริงว่าของเขาแรงจริงๆครับกับกุ้งแกะร้าน Lobster City นะครับเป็นเมนูโนหนึ่งของที่ร้านเลยครับที่ขายดีมากๆเพราะว่าวันนี้ผมรอคิวมันกี่คิวคุณรู้คุณรู้ไหม ห้าสิบคิวห้าสิบคิวคุณผู้ชมผมไม่เคยไปถ่ายร้านไหนแล้วรอคิวเยอะขนาดนี้แต่มันไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่าเฮียนบแกเขารันคิวเร็วมากนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้หิวมากๆแล้วเราไปเริ่มกินกันเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหในปริมาณหนึ่งจานนะคุณผู้ชมครับนี่ก็จะมีกุ้งอันนี้กุ้งสิบสองตัวนะครับแกะมาให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีปลากรอบกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสับนะครับผมโอ้โหจานนึงแบบเนี้ยโคตรน่ากินนะเนอะแล้วก็ราดมันกุ้งไปอีกนะแบบโอ้โหฉ่ำๆแบบนี้โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยยั่วยั่วนะครับกุ้งหนึ่งตัวของเขานะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมสดมากเพราะว่าหลังร้านเขาเนี่ยเป็นเป็นบ่อกุ้งไว้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยข้างหลังเห็นไหมข้างหลังผมข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นบ่อในอนาคตนะแต่ตอนเนี้ยตรงนี้ยังไม่เสร็จก็เลยไปใส่บ่อไว้หลังร้านนะครับผมไปครับ กุ้งเนี่ยเผามาแบบหอมๆนะครับแล้วก็บวกกับมันกุ้งเข้าไป มันมันฉ่ำๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ยังไม่ได้จิ้มจิ้มเลยเราราดจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแบบนี้นะคุณผู้ชมนะโอ้ยนี่คุณผู้ชมครับใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแล้วนะ ซีฟู้ดโคตรดี ซีฟู้ดมันกุ้งตามด้วยปลากรอบ ที่สุด the best เข้าใจเลยว่าทำไมถึงโนหนึ่งในช่วงนี้นะครับ เบนครับมีเรื่องรบกวนคือที่ร้านนะครับคุณผู้ชมเขาจะเสิร์ฟมามันจะมีหางกุ้งนิดนึงอย่างนี้นะเพื่อความสวยนะครับแต่ว่าผมอยากตักกินเลยอะไรเงี้ยเราจะรบกวนเบนนะครับผมช่วยแกะให้ผมหน่อย เบนแกะกุ้ง <laughs> แกะเรามาวางนี่นะ โอ้โหคุณผู้ชมต่อต่อต่อพริกน้ำปลาที่ร้านก็มีนะคุณผู้ชมครับ ไหนลองกินกับพริกน้ำปลาดิ ถ้ามันแกะมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างเงี้ยนะ อือหือหูน้ำปลาพริกโคตรดี แป๊บเดียว เด็ดก่อน มาคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเด็ดหางออกหมดแล้วนะครับจานนี้ กินแบบนี้นะ โอ้โหแท้ แล้วคือมีปลากรอบไว้แบบเป็นรสชาติแบบตัดหวานนะคุณผู้ชมครบรสครับผม โอ้ยแกะไว้เหมือนนี้แกะกุ้งจนเริ่มเตียนใช่ไหม <laughs> เลือกซีฟู้ดเขาอร่อยมากคุณผู้ชมครับ ซีฟู้ดโคตรแซ่บเลย โอ้คุณผู้ชมดูดิกุ้งโคตรเยอะอันนี้สิบสองตัวนะคุณผู้ชมแล้วดูมันปืดๆแบบนี้ มาเดี๋ยวราดหน่อยราดไปอย่างนี้นะ อือหือหือโคตรอย่างน่ากินนะครับผม ยั่วๆหอมๆ จานหนึ่งหกร้อยกรัมสิบจานหมดนี่ หกกิโล คิดว่าผมจะกินได้กี่กิโลกี่จานคอมเมนต์ครับ กุ้งตัวใหญ่สะใจจริงนะคุณผู้ชมครับ โคตรอร่อยมีคนแกะให้ด้วยดูครับโอ้ยดูดูตากุ้ง <laughs> นี่กินแบบนี้มาสองจานนะข้าวหมดก่อนกลับกุ้งเยอะจริง
สองจานโลสอง
หนึ่งโลสอง มาเราราดพริกน้ำปลาให้คุณผู้ชมดูลงไหม คือพริกน้ำปลาร้านเฮียคุณผู้ชมมันจะไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆนะมันจะหนืดๆนิดนึงเหมือนกับว่าเขาใช้สูตรอะไรสักอย่างเหมือนน้ำปลาหวานอะ อารมณ์จะประมาณนั้นนะครับ มันจะมีความเค็มๆหวานๆคุณผู้ชมครับแล้วกินคู่กับมันกุ้งอย่างเงี้ยอู้ พี่มาวินก็พี่มาวินนะครับนี้ ไปครับมา เฮ้ยนี่จ่ายใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เรามาตั้งให้คุณผู้ชมมาเห็นไว้นะครับ เป็นเมนูที่แบบกินเผ็ดๆแซ่บๆแล้วไม่รู้สึกแบบไม่รู้สึกเผ็ดทรมานอ่ะมันยิ่งแซ่บยิ่งอร่อยนะครับ อืม
สามจานอย่างรวดเร็วครับผม
ยังสามจานอยู่ เยอะจริงคุณผู้ชมของแท้เออแล้วราคาคุณผู้ชมราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกุ้งหกตัวหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยอย่างที่ผมเอามากินนะครับกุ้งสิบสองตัวจุกๆแบบนี้อันนี้รู้สึกว่าเอ่อสองร้อยเก้าสิบป่ะอ่าสองร้อยเก้าสิบนะครับผมก็เลือกเอาครับ จะกินราคาไหนกุ้งไซส์เท่ากันนะครับ
ใหญ่ๆ
อืมจานที่สี่ครับผม คือที่ร้านผมบอกเลยว่าสั่งทุกโต๊ะผมเห็นทุกโต๊ะนะครับกินหมดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮียแบบโอ้โหผมรักเลยอะ โอ้โหเฮียหมดหมดมีเท่าไหร่ก็หมดแบบเนี้ยหมด เผ็ดนะแต่อร่อย คุณผู้ชมดูดิคำนี้ โอ้แม่เจ้า หมดคำจะพูดเพราะว่าอิ่ม <laughs> ไม่สบายก็ยังไม่ค่อยหายดีมาครับวันนี้กินจนหายอ่ะกินจนเสียงผมปกติอ่ะวันนี้ครับ
โล่งจมูก
ขนาดผมกินนะคุณผู้ชมอันนี้พูดจากใจหนึ่งจานในต้องใช้เวลาถ้าคนธรรมดาผมว่า ท้ออยู่นะท้อจริง อืม
กินน้อยๆอาจจะไม่หมดเลย ห้าจานสามโลครับผม
อืม ห้าจานแล้ว
ใช่
สามกิโล
อ่า
บ้าไปแล้ว
สามโลกินเน้นไม่ทัน
เป็นสามโลที่เอาเรื่องนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมเวลากินก็สลับไปมานะครับผมเพราะร้านเฮียเนี่ยเขาจะมีเอ่อเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับพริกน้ำปลานะเบื่อซีฟู้ดก็เปลี่ยนเป็นพริกน้ำปลาบ้าง อือหือ มาแล้วครับผม อือ คือคุณผู้ชมคิดดูนะว่าคุณภาพอาหารแบบเนี้ยร้านสวยๆแอร์เย็นๆ โคตรคุ้มราคาโคตรดีนี่ถ้าเรามาถ่ายเสร็จแล้วเขาจะขึ้นราคาไหม
ไม่ไม่ไม่
อื
ของจริงเลยราคานี้
ม มันไม่หนำใจครับคุณผู้ชมนี่ หมดหมดหมดน้ำจิ้มเฮียผมว่าหมดนะครับผมเกินไป damage รุนแรงมากครับคุณผู้ชม อุ้ยโอ้โหครับเฮียขอบคุณครับ <laughs> เฮียเฮียรู้เฮียรู้ขอบคุณมากเลยครับเฮีย โอ้ยแล้วเฮียก็วุ่นวายนะแบบลูกค้าแบบเยอะมากนะคุณผู้ชมเฮียก็ยังอุตส่าห์ได้ยินเราแล้วมาเสิร์ฟเรานะครับนี่เติมมาให้แล้ว
ปลาด้วย ดูแลอย่างลูก
ตอนนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเมนูนี้ร้านเฮียนบ ขายดีแบบร้านแตกมากคือถ้าใครจะมากินตามผมนะอันนี้ผมแนะนำเลยว่าแบบน่าจะมาช่วงสักสามโมงสี่โมงกำลังดีคนกำลังไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าก่อนหน้านั้นตอนที่เรามาตอนแรกอะแน่นทุกจุดนะครับผม แล้วกินเรื่อยๆไม่จับเวลาอาหารแบบนี้ เหมาะสมถ้ามากินยำๆผมเสียดายของมากเลยนะ
ใช่
จริง <laughs> นี่คือซากหนึ่งร้อยยี่สิบตัว <laughs> เอามาตั้งไว้ พริกอย่างนี้ครับพริกอย่างนี้ครับผม วันนี้ร้านคนเยอะอยู่เลยอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวเบนผมรบกวนไปสั่งเพิ่มให้ผมอีกห้า รบกวนดีครับขอบคุณครับสั่งไปอีกห้าเลยมันจะได้พอดีกันนะคุณผู้ชมจะได้รอไม่นาน อืม
เก้าจานไปแล้วครับผมทะลุห้าโลเรียบร้อย
โอ้โห ทะลุห้าโลแล้วเก้าจานคุณผู้ชมเอ้ย
ซีฟู้ด
ไปครับ พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีมันอร่อยมากไม่ใช่กล้วยบวชชีนะหมายถึงจานเนี้ยครับผม
อ๋อกล้วยไอ้กุ้ง
อืม โว้ โหมาแล้วมาแบบร้อนๆใหม่ๆว้าวร้อนๆเลยเฮ้ยแต่แต่ไม่เอาไม่เอาไปแกะไปแกะแกะหางกุ้งให้ผมก่อน
อ๋อ โอเค
<laughs> ไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวมันกินไม่ฟินนะครับ
สิบจานครับผมหกกิโล
สิบจานตอนนี้หกกิโลแล้วคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยไปต่ออย่าเพิ่งอาการอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันไม่ง่ายนะมันก็ไม่ง่ายนะดูเสียงกูสิทีแรกกะว่ามากินแล้วเสียงจะหายเสียงจะเปลี่ยนตอนนี้เหมือนยิ่งกินเสียงยิ่งแย่นะครับ <laughs> ความเผ็ดไม่ช่วยผมเลยอ่ะโอ้ยนี่นะ นี่น้ำปลา สลับไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม มาแบบใหม่ๆเลยเพราะชุดแรกอ่ะเราต้องรอมันครบสิบที่ถึงจะถ่ายได้
เสิร์ฟครับ
แล้วอันเนี้ย อือหือ อุ้ยแล้วยิ่งกินใหม่ๆนะมันหอมคุณผู้ชม มันหอมหอม
สิบเอ็ดจานครับผม
สิบเอ็ดจานแล้ว โอ้ my god ผมจะบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เรากินกุ้งแบบอร่อยอร่อยฟินๆแบบเนี้ยแล้วกินเยอะๆก็จะเป็นเทปเออรู้สึกว่าที่ไปถ่ายกับพี่โน้ตบ้านปูไข่ดองกุ้งเผาสองร้อยตัว
ใช่
แต่วันนี้ เยอะเหมือนกันข้าวราดกุ้งแกะราดมันกุ้งนะครับผม ประทับใจพวกกุ้งกุ้งเนี่ยมันอร่อยจริงนะมีคนแกะให้เนี่ยมันอร่อยมากเลยนะใช่ไหมเป็นใช่ไหม <laughs> คำนี้คุณผู้ชม ไป เออ เอาไว้ตั้งโชว์ไว้เป็นตำนานครับคนกินกุ้ง สองพันยี่สิบสี่ <laughs> บุฟเฟ่กุ้งเผาร้านไหนก็เรียนเรียนเชิญได้นะครับผม
เขาคงจะเชิญแบบกินงี้
<laughs> เชิญไหมเชิญไหม
ไม่น่าเชิญ
เฮ้ยหมดนี่ก็กี่ตัวเองร้อยแปดสิบเอง ไม่รู้ ลองผสมไหมน้ำปลาพริกกับ
คำที่สอง
ยังไม่ใช่ผมพี่ยังไม่ใช่ผม <laughs> เล่นไป damage นี้ ผมจะรับเอาไว้ให้คุณผู้ชมเองนะครับ กินแบบเนี้ยเอาตรงสงสารคนแกะเลยวะ <laughs> คนล้างจานเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่คนแกะอะไรยังตึงอ่ะ ร้อยแปดสิบตัวคุณผู้ชมคิดดูคนนั่งแกะโหท้อนะ
สวย
โอ้ ซีฟู้ดร้านเฮียนะ <laughs> ห่อกลับด้วยได้ไหมเนี่ย ไปครับ
สิบสี่จานครับผม แปดจุดสี่กิโล
ถ้าหมดจานนี้คุณผู้ชมครับ
เก้ากิโล
เก้ากิโลแต่ขอหน่อยได้ไหมขอพริกออกหน่อยเถอะ
ได้ผม
ไม่ไหวแล้ว เผ็ดพวกน้ำพริกเงี้ยมันมันกินได้มันอร่อยคุณผู้ชมอุ้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใส่ไม่ยั้งเลย อันนี้กี่กระปุกนะวันนี้เรากินไปสี่ป่ะ มาคุณผู้ชม ต่อ เมื่อมองบนฟ้าไกลมองด้วยความสงสัยว่ากูกินทำไมเยอะขนาดนี้ โอ้โหคำนี้ใหญ่ๆเบิ่มๆ อื้อหือ อื้อหือ
เก้ากิโลสิบห้าจานครับผมร้อยแปดสิบตัวครับผม
จะตาย โอ้แน่นมากคุณผู้ชมได้โคตรเยอะเลยนะครับผม ก็หมดไปแล้วครับกับข้าวกุ้งแกะร้าน Lobster City นะครับร้านใหม่ของเฮียนบก็ถือว่าเป็นการมาร่วมฉลองเปิดร้านใหม่ให้กับเฮียนบนะครับ <laughs> เฮียนบควรยินดีไหมบอก <laughs> กูควรยินดีใช่ไหมแนทครับ <laughs> สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากตามมากินนะครับก็ search ได้เลยนะ Lobster City บรรทัดทองนะครับผมร้านเฮียนบเขาเปิดเอ่อทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงห้าทุ่มเลยนะครับผมโอ้ก็ตามกันมากินได้นะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะมากินเองไม่อยากจะมานั่งรอแล้วอยากให้ Delivery มารอให้สั่ง ไลน์ แมน ครับ ไลน์ แมน เหมือนจะจะมี ไลน์ แมน อย่างเดียวปะร้านเฮียนบเนอะมีอย่างเดียวนะครับผมก็สั่งได้คุณผู้ชมลอง search ดูนะครับลิงก์แฟนเพจร้านก็แปะไว้ให้นะแล้วก็จะทิ้งไว้ตรงใต้คำอธิบายด้วยนะครับผมตามมาอุดหนุนเฮียครับผมเพราะว่าได้เยอะจริงแล้วคุ้มจริงเนี่ย confirm ครับวันนี้ก็ร้อยแปดสิบตัวเบาๆห้าจานเก้ากิโลไปขอบคุณเฮียหน่อยไหมเชิญครับเฮียเชิญ
อันนี้คือกองหาง
โอ
เฮ้ย
้ยอร่อยมากเฮีย
โอ้ขอบพระคุณครับ
คือแบบโคตรประทับใจ
อ่า
คุณผู้ชมต้องรีบมาอันนี้ผมถามเฮียหน่อยครับว่า
ครับผมครับ
ถามจริงเฮียได้กำไรไหมครับเนี่ย
โอ้มีกำไรนิดเดียวครับก็ไม่ได้มากอะไร
นิดเดียว
จริงๆคือคือต้องเรียนให้ทราบก่อนครับร้านร้านนี้คือ
โอ้
Lobster City ที่เปลี่ยนจากรสเด็ดบ้านคุณนพใช่ไหมครับ
ครับ
พอเป็น Lobster City เนี่ยคือร้านเนี่ยคือจริงๆคือร้านซีฟู้ดเต็มรูปแบบ
อ๋อซีฟู้ด
เนี่ยก็คือด้านหลังที่เห็นเนี่ยครับ
อ่าข้างหลังที่กำลังทำ
ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นตู้ปลาแบบฝั่งอันนี้เป็นฝั่งอ่าวไทยอีกฝั่งเป็นอันดามัน
โอ้ย พลิกเลยพลิกเป็นซีฟู้ด
ครับผมใช่ครับ ครับแต่ทีนี้ในทางในทางกลับกันเนี่ยซีฟู้ดเนี่ยเราเป็นเจาะกลุ่มตลาดครอบครัวกลุ่มใหญ่กับนักท่องเที่ยวแต่ทีเนี้ยถนนบรรทัดทองเนี่ยครับมีเด็กนักศึกษาเยอะคนทำงานก็มาก
โอ้ อ่า ครับ อ่า ครับ
เราก็เลยมีเมนูหนึ่งเมนูนี้ขึ้นมา
คนจีนก็เยอะเฮีย
โอ้ชุดนักเรียนนะ
<laughs> เอาต่อครับเฮียต่อ
ครับทีนี้ทีนี้เนี่ยครับก็คือว่าทีนี้เราคราวนี้ก็มีทั้งนักศึกษาจุฬาครับแล้วก็มีทั้งคนทำงานเราก็เลยมีเอ้ยมีเมนู
ครับ
ซึ่งเมนูวันนี้นะครับต้นคิดต้องบอกก่อนเลยเนี่ยมีสองคนเนี่ยแนะนำผมมาเมนูนี้
ใครครับพี่
หนึ่งก็คือคุณแพรเคพีตะลอนแหลก
คุณแพรอ่า
สองคุณกุ้งโอ้อีกหนึ่งอีกหนึ่งพี่เป้กุ๊กขี้เมา ทุกคนเนี่ยพูด
พี่ปู้โอ้พี่พี่ปู้พี่เป้พี่เป้กุ๊กขี้เมาอ๋อ
พี่พี่พี่เป้ พี่เป้กุ๊กขี้เมาครับก็คือเป็นคนแนะนำว่าเนี่ยมันต้องเมนูนี้ตอนนี้ in trend เลย
โอ้ยแล้วแล้วมาจริง
ครับก็เลยทำทำแล้วมาจริง ๆ
มาจริง
แล้วก็มาแบบทีนี้เรา
คนเรื่องเต็มร้านคุณผู้ชมกว่าจะได้กินวันเนี้ย
อย่าง อย่างหนึ่งก็คือเรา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 คัดสรรกุ้งอย่างดีครับที่ร้านเราใช้กุ้งเป็นอย่างเดียวแล้วน้ำจิ้มก็อร่อยอะไรก็ดีเจ้าของร้านก็น่ารักเออนั้น
จริง อ่าใช่ ก็ <laughs> คนกินก็น่ารักนะครับผม
เออคน <laughs>
<laughs> ไปอยู่ด้วยกันก็เหมาะสมก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ขอฝากร้านเฮียนบไว้อีกทีนะครับ
ครับ Lobster City
ผม Lobster City ตามกันมาได้ก็วันนี้ขอบคุณเฮียมากนะครับขอบคุณเฮียนบมากเลยครับ
ครับผม ครับผม ได้ครับยินดีมากๆยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับยินดีนะครับนะครับผม
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ
ได้ครับ ได้โอ้
ผมมาอีกเฮียยินดีใช่ไหมครับ
ยินดีสิครับ มันต้อง
เต็มที่
อะไรอะไรนะโลกอะไรอะไรนะ
เต็มที่กินเต็มที่กินให้โรคจำ
เออกินให้โลกจำ
เบาหวานความดัน
<laughs> โลกโลกโลก
โลกโลกนะครับโอเคขอบคุณเฮียนบมากๆเลยนะครับ
<laughs> นะครับ ได้ครับจริงๆต้องไปรอตามดูนะครับเฮ้ยไม่บอกดีกว่านะหรือว่าไม่บอกดีกว่า
อ่าไม่บอกเลยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอดูครั้งหน้าเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่แน่นอน
สบายสบาย ได้ครับ ว่าว่าน้องแนทจะมาใหญ่ท่วมโต๊ะเลย
โอ้ ฮะเฮียท่วมโต๊ะเลยเหรอ
ท่วมโต๊ะเลย <laughs> ตัวใครตัวมันทีนี้
โอเคครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้เลยครับสวัสดีครับพบกันครับสวัสดีครับ
บรรยากาศแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทำผมไม่สบายนะเสียงผมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะหน้าหล่อเหมือนเดิมใช่ไหม
ยังเหมือนเดิม <laughs> ไปด้วย
เฮ้ย คือถ้าเกินคำว่าอร่อยและคุ้มเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรดีอร่อยคุ้มอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ได้เหรอได้
ได้แหละ
<laughs> แล้วแถวนี้คนจีนเยอะนะแต่ว่ากุ้งเนี่ยอาจจะส้มใช่ไหมแต่ว่าคนจีนคือขาวไง
อ่ะ